ช็อกดาราดังถูกถอดละครเพราะแก่เกินไป นัยนา ชีวานันท์ จากเด็กขายน้ำแข็งใสอยู่ต่างจังหวัด จบ ป.4 ชีวิตพลิกผัน อายุ 13 ปี มีโอกาสประกวดเวทีสาวงาม จนกระทั่งได้เข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการบันเทิง และได้รับการฝึกฝนการแสดงในวังละโว้ จนมีผลงานแจ้งเกิด คือภาพยนตร์มันมากับความมืด เป็นนางเอกตั้งแต่อายุ 13 ปี เรื่องแรกกับสรพงษ์ ชาตรี จนโด่งดังถึงขั้นต้องพรางตัว ใส่แว่น ใส่วิก แต่งตัวธรรมดา นั่งรถเมล์ ปลอมตัวเวลาไปเที่ยว นางเอกหน้าสวยในตำนานอย่างเธอคนนี้ชื่อว่า นัยนา ชีวานันท์ ดารานักแสดงหญิงที่มีผลงานการแสดงได้รับความนิยมสูงสุดช่วงปี พ.ศ. 2514 ถึง 2521 นัยนา ชีวานันท์ มีชื่อจริงว่ามะลิ ชีวานันท์ ต่อมาหม่อมอุบล ยุคลได้ชักชวนนัยนาให้ร่วมงานกับละโว้ภาพยนตร์ อำนวยการสร้างโดยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิม ยุคล ให้มาแสดงภาพยนตร์เรื่องแรก มันมากับความมืด ตามด้วยแหวนทองเหลือง เพชรตาแมว ไฟลอดกอ ไอ้แกะเพื่อนรัก เขาชื่อกาญจน์ และกลายเป็นนางเอกชั้นแนวหน้าตั้งแต่นั้น โดยมักจะได้รับบทผู้หญิงเรียบร้อยแบบเศร้าๆ ส่วนมากเธอแสดงภาพยนตร์ทั้งสิ้นประมาณ 100 เรื่อง และเคยได้รับรางวัลนักแสดงดีเด่น จากการประกวดภาพยนตร์เอเชียแปซิฟิก ที่เมืองปูซาน เมื่อปี 2519 จากเรื่องขุนศึก ชีวิตไม่เคยคิดไม่เคยใฝ่ฝันอยากดัง เหตุพาไปเพราะกำนันบังคับไปประกวดนางงาม จนไปเล่นหนังอยู่ในวังละโว้ 3 ปี เล่นหนังสี่เรื่อง ถึงตอนนี้อายุเข้าเลข 6 ความสวยของเธอยังเป็นธรรมชาติ ไม่เคยผ่านการทำหน้าใดๆ จนออกวงการเพราะติดตามสามีไปเป็นแม่บ้านตำรวจ หายไปกว่า 20 ปี จนกลับมาเล่นละครแต่จำบทไม่ได้ บทยาวมาก เพราะอดีตจะใช้วิธีตะโกนบอกบท แต่ปัจจุบันต้องจำบทเอง สุดท้ายถูกเปลี่ยนตัวเป็นพี่ปุ๊ ปิยมาศมารับบทแทน